ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยสรุปประเด็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจนายกเทศมนตรีนายกเมืองพัทยา นายกอบตนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนะครับ วาระ จำนวนรองนายกนะครับ กรณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกเมืองพัทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้งนะครับ อันนี้เหมือนกันหมดนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองคือ นายกอบจสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภา นายกเทศมนตรีต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภา ท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภา นายกเมืองพัทยา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่า มัธยมศึกษา ตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภา ในส่วนของ การสำเร็จการศึกษา จะต่างกันนะครับ จะต่างกันซึ่ง จะต้องจำให้ได้นะครับ ส่วนวาระการอยู่ในดำรงตำแหน่งก็คราวละสิบปีนับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นะครับ ดำรงตำแหน่งไม่ครบระยะเวลาสี่ปีให้ถือเป็นหนึ่งวาระ เมื่อดำรงตำแหน่งสองวาระติดต่อกันแล้วนะครับสองวาระติดต่อกันแล้ว จะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลาสี่ปี นับแต่วันพ้นจากตำแหน่งวาระอยู่ในตำแหน่งเหมือนกัน ทั้ง นายกอบจ เทศมนตรีเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องจำนวนรองนายกนะครับ อบจเนี่ย ไม่ใช่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดนะครับ แต่งตั้ง รองนายกเนี่ยซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามเกณฑ์คือ มีสอบจสี่สิบแปดคนแต่งตั้งรองนายกไม่เกินสี่คน มีสอบจสามสิบหกหรือสี่สิบสองคนแต่งตั้ง รองนายกไม่เกินสามคน มีสอบจยี่สิบสี่หรือสามสิบคนแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกินสองคนนะครับ กรณี นายกเทศมนตรีนะครับ แต่งตั้งรองนายกเทศนี่ ไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเทศบาล เป็นรองนายกเทศมนตรีแบ่งตามเกณฑ์ดังนี้นะครับ เทศบาลตำบลแต่งตั้งรองนายกไม่เกินสองคนเทศบาลเมืองแต่งตั้งรองนายกไม่เกินสามคนเทศบาลนครแต่งตั้งรองนายกไม่เกินสี่คน เมืองพัทยา แต่งตั้งรองนายกไม่เกินสี่คนนะครับนายกเมืองพัทยาแต่งตั้งรองนายกไม่เกินสี่คนซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายกอบตเนี่ย แต่งตั้งรองนายกไม่เกินสองคนนะครับซึ่งไม่ใช่สมาชิก สภาองค์การ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็สิ่งที่แตกต่างคือ กระบวนการในการสำเร็จการศึกษา คุณสมบัติของแต่ละ อบจ เทศบาลเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งจะต่างกันอยู่นะครับส่วนอายุนี่เหมือนกันสามสิบห้าปีวาระการดำรงตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำให้ได้อีกประเด็นหนึ่งก็คือจำนวน รองนายกนะครับ ประเด็นต่อมา ในเรื่องจำนวนเลขานุการนายก และที่ปรึกษา และผู้มีอำนาจกำกับดูแลนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย เลขานุการนายกและที่ปรึกษาเนี่ยรวมกันไม่เกินห้าคนเทศบาล แต่งตั้งเลขานุการนายกและที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนี่ซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลตำบลให้มีรวมกันไม่เกินสองคนนะครับ เทศบาลเมืองรวมกันไม่เกิน สามคนเทศบาลนครรวมกันไม่เกินห้าคน เมืองพัทยา เลขานุการนายกและที่ปรึกษานายกซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเมืองพัทยาเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาไม่เกินจำนวนรองนายกเมืองพัทยาให้ดูว่ามีนายกให้ดูว่ามีรองนายกกี่คนนะครับ ก็สามารถแต่งตั้งเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการไม่เกินจำนวนรองนายกเมืองพัทยานะครับ สอง ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษารวมกันไม่เกินห้าคนนะครับเมืองพัทยานี่ แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธาน ที่ปรึกษาและที่ปรึกษารวมกันไม่เกินห้าคนนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนี่ แต่งตั้ง ให้ แต่งตั้งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกสภาตำบล หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ แสดงว่ามีได้แค่หนึ่งคนเลขานุการนายกหนึ่ง ประเด็นในเรื่องผู้มีอำนาจกำกับดูแล องค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้มีอำนาจกำกับดูแลคือผู้ว่าราชการจังหวัดเทศบาล ผู้มีอำนาจกำกับดูแลคือผู้ว่าราชการจังหวัด แต่สำหรับเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลผวจผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติการแทนสำหรับเทศบาลที่อยู่ในอำเภอนั้นและกำหนดเงื่อนไขในการใช้อำนาจหน้าที่ไว้ด้วยก็ได้นะครับสำหรับเทศบาลเมืองเทศบาล ตำบลนี่ผู้ว่ามอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติการแทนสำหรับเทศบาลที่อยู่ในอำเภอนั้นนะครับ เมืองพัทยาผู้มีอำนาจกำกับดูแลคือผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลผู้มีอำนาจกำกับดูแลคือ นายอำเภอ นะครับ ก็รายละเอียดก็มีเพียง ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ